สวัสดีครับ ผม BUDDY BMW นะครับ วันนี้ผมจะพาไปชม หกสามศูนย์ ไอ GT Msport นะครับ เรียกว่าเป็นรถยนต์ซีดาน Luxury Sport Coupe นะครับ แต่พอไปอยู่นั่งภายในเนี่ยก็มีอารมณ์ feeling คล้ายๆ เอส ยู วี นะครับ หรือว่า Mini เอส ยู วี อย่างพวก เอ็กซ์ สี่ ที่เป็นทรงคูเป้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในแล้วก็ภายนอกกันนะครับ มีออปชันอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วผมเคยรีวิวไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นผมเอารถ หกสามศูนย์ ไอ ไปส่งลูกค้านะครับผม ลองไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูออปชันกันครับผม หกสามศูนย์ ไอ คันนี้นะครับมากับราคานะครับ สี่ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่ชอบเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Power Twin Turbo นะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ เครื่องเบนซินก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า วินะครับผม อัตราการสิ้นเปลืองนะครับก็ไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดนะครับผม เพราะว่าเป็นขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีพวก Eco Mode ด้วยนะครับผม อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูออปชันนะครับภายนอกแล้วก็ภายในนะครับผม เรามาดูในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี นะครับ ผมว่ามองเผินๆนะก็เป็นรูปทรงตัว L นะครับ มีความคล้ายซีรีส์ห้าอยู่นะครับ ก็หมุนเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับ กระจังหน้าเป็นแบบไตคู่นะครับ เอกลักษณ์ของ BMW อยู่แล้วนะครับ มองด้านหน้าผมว่ามันมีความสปอร์ตนิดนึงนะครับ มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Active Air Stream นะครับ ตัวนี้ก็เปิดปิดได้นะครับผม พร้อมกับโลโก้ BMW M นะครับ อย่างที่บอกปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นแผงเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ก็รองรับ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับผม ตัวนี้ก็ใส่มาด้วยนะครับผม ชุดแต่งเป็นแบบ M Sport อยู่แล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับรอบคันเลยนะครับ เวลาถอยจอดก็ถือว่าง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านข้างกันต่อครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ลาย M Double Spoke นะครับ ใส่คาลิเปอร์เบรก M Sport มาด้วยนะครับ ยางเป็นยาง run flat นะครับผม ประตูนะครับเป็นแบบ soft close นะครับ แล้วก็เป็นแบบ frameless ด้วยนะครับ ก็คือไม่มีขอบนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ให้ม่านไฟฟ้ามาด้วยนะครับ สามารถปิดเปิดจากตรงนี้ได้เลย จะไม่เหมือนซีรีส์ห้านะครับที่เราต้องคอยดึงมา แต่ตัวนี้สามารถกดแบบม่านไฟฟ้าได้เลยอ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาชมด้านหลังกันต่อครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้ความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ตัวนี้ก็ปิดเปิดอัตโนมัติให้นะครับ หรือว่าจะปิดเปิดแบบ manual ก็ได้นะครับภายในนะครับผม ก็รองรับ Hand Free Access นะครับ ก็คือใช้เท้าเตะปิดเปิดได้นะครับ เวลาเปิดก็กดตรงนี้ได้เลย ทรงเนี่ยผมว่ามันเป็นทรงเหมือนแฮชแบ็กนะครับ ด้านหลังก็จะสูงนิดนึงนะครับ ของเนี่ยที่มันสูงสูงเนี่ยผมว่าใส่สบายมากๆ แต่ว่าถ้าตรงนี้สูงไปเราสามารถให้มันต่ำลงมานิดนึงได้นะครับ เวลาปิดก็กดตรงนี้ ก็มีท่อคู่นะครับตัวนี้
เรามาดูภายในของ หกสามศูนย์ ไอ จี ที กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยทรง M Sport นะครับ มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผม มี Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ เครื่องเสียงเป็นแบบ Harman Kardon นะครับ จอกลางขนาดใหญ่นะครับ มี Driving Assistant นะครับ Apple CarPlay Android Auto รองรับทั้งหมดเลยนะครับ BMW Connected นะครับ ก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้ด้วยนะครับ Digital Key Wireless Charge มีมาให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับกุญแจเป็นแบบ Display Key ด้วยนะครับ สามารถชาร์จที่ช่องชาร์จในรถได้เลยนะครับ เกียร์เป็นแบบแปด Speed Steptronic นะครับผม ช่วงล่างเป็น Adaptive แบบถุงลมนะครับ เป็นถุงลมล้อหลังนะครับผม สามารถปิดเปิดสปอยเลอร์นะครับแบบ manual ได้ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเราใช้ความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย สปอยเลอร์ก็ทำการเปิดเองอัตโนมัติด้วยนะครับ Driving Assistant ระบบถอยจอดมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังคาเป็น Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่นะครับ ผมว่าก็ดูโปร่งโล่งสบายมากๆนะครับ feeling เนี่ยการนั่งด้านหลังเนี่ยผมว่ามันมีความคล้ายซีรีส์เจ็ดมากๆเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะดูโปร่งโล่งนะครับ Headroom Legroom เหลือเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาด้วยนะครับ แอร์เป็นจัดเป็นแบบสี่โซนด้วยนะครับ เย็นสบายมากๆเลยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว หกสามศูนย์ ไอ จี ที M Sport นะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นสปอร์ตซีดานคูเป้แถม luxury ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แถมนั่งภายในเนี่ยยังมี feeling เหมือน เอส ยู วี อย่างพวก เอ็กซ์ สี่ ด้วยนะครับ ผมว่าครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ข่าวดีคือเรามีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ ก็คือสี Mineral White กับสี Bernina Grey นะครับ ภายในเป็นสีคอนยักแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี นะครับ add ไลน์ add ผมมาก็ได้นะครับ อยากได้เงื่อนไขถ้าใครสนใจปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ว่ากลัวว่าไฟแนนซ์จะไม่ผ่าน หรือว่าอยากได้เงื่อนไขอะไรแบบไหนเนี่ยบอกผมได้ตลอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถตัวจริงนะครับจอดอยู่ที่สาขาแจ้งวัฒนะด้วยนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลองดูว่าผมจะเอารุ่นไหนมารีวิวนะครับ แต่อย่างที่บอกครับรีบนิดนึงนะครับ มีแค่ สอง คันครับ ถ้าพลาดคันนี้ก็น่าจะต้องรอปีหน้าเลยครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ